สวัสดีครับพี่น้องครับเรามาเปิด ตู้อบ ตู้ฟักลูกไก่ดำนะครับจ้าเอสองตัวนู่นฮะลางๆนู่นนะเปิดให้ดูไก่จะดูครับเพิ่งออกเมื่อกี้เนี่ยครับเนี่ยฮะ เนี่ย นี่ตัวนี้ยังเปียกขนอยู่ขนยังเปียกเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ออกไปแล้วน่าจะเป็นเมื่อคืนนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวต้องให้เขาพักผ่อนครับสักหนึ่งคืนนะครับเราค่อย ออกอนุบาลครับ ไม่รบกวนเขาแล้วครับนะฮะ นี่ตู้อบรุ่นนี้นะครับแจ๋วเลยครับใช้ได้ผลจริงครับพี่น้องแจ๋วแจ๋วเนี่ยยี่ห้อตามนี้เลย หาสั่งซื้อใน Lazada Shopee ได้เลยครับพี่น้อง ราคาก็ไม่เท่าไหร่หรือจะเป็นตู้อบแบบผลิตเองทำเองนะครับเนี่ยฮะ นี่ผมได้ผลิตเองครับซื้อเข้ามาครับตู้ละแปดร้อยบาทนะฮะ นี่ นี่คือตัวตั้งอุณหภูมิ ก็วิธีการตั้งก็ไม่ยุ่งยากครับเขาจะมีวิธีการสอนแต่ทางนี้ตัวเขาตั้งมาจาก ทางร้านให้เรียบร้อยแล้วครับอุณหภูมิที่เหมาะสมคือเจ็ด สามสิบเจ็ดองศาถึงสามสิบแปดองศา สามารถฟักสัตว์ปีกได้ทุกชนิดนะฮะ นี่ฮะมาแล้วลูกเป็ดป้าปาบนะฮะ นี่ไก่ตัวนี้มันอยู่ที่ตรงนี้ก็ได้อบอุ่นจะได้ไวนะเนี่ย โอเคนะครับนะฮะ อยู่ด้วยกันได้ครับนะฮะ ออกมาเรื่อยๆครับ โอเคนะครับครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ไม่ต้องออกไม่ต้องออก